ชาดก500ชาติ อุทัญจนีชาดก ชาดกว่าด้วยหญิงโจร สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ พระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภการเล้าโลมของถุลกุมาริกา แล้วทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้ ครั้งนั้นธิดาของสกุลชาวสาวัตถีผู้หนึ่ง เป็นหญิงรูปงาม แต่ไม่มีใครมาสู่ขอ มารดาของนางคิดจะหาคู่ครองให้ จึงวางแผนให้บุตรสาวของตนล่อลวงภิกษุพระศากยะรูปหนึ่ง ให้สึกเสีย “ เฮ้อ ลูกเราก็โตเป็นสาวแล้ว ทำไมยังไม่มีใครมาขอนะ แบบนี้ต้องใช้แผนสะหน่อยแล้ว ”หญิงผู้เป็นมารดาวางแผนให้บุตรสาวของตนล่อลวงภิกษุที่บิณฑบาตผ่านหน้าเรือนตน ลูกแม่ เดี๋ยวพอมีนักบวชผ่านมาก็เรียกเข้ามาที่เรือนของเราเลยนะ ได้จ้ะท่านแม่ ภิกษุรูปหนึ่งเพิ่งบวชได้ไม่นาน เดินตามขบวนบิณฑบาตผ่านหน้าเรือน สาวงามได้นิมนต์ภิกษุรูปหนึ่งไปรับภัตตาหารเช้าที่เรือนของตน หญิงนั้นก็เข้าไปไหว้ รับบาตร แล้วนิมนต์ภิกษุหนุ่มมาสู่เรือนของตน หลวงพี่คะ นิมนต์เจ้าค่ะ เมื่อภิกษุหนุ่มเข้ามานั่งในเรือน นางก็ถวายข้าวยาคูที่เตรียมไว้ แล้วบอกให้ภิกษุนั้นมายังเรือนของตนเท่านั้น ต่อไปหลวงพี่มาที่นี่เท่านั้น ไม่ต้องไปบิณฑบาตที่ไหนอีกแล้วนะเจ้าคะ ได้สิ ดีจริงๆ ไม่ต้องเดินให้เมื่อย แถมยังได้เจอสาวงามทุกวันอีกต่างหาก ตั้งแต่นั้นภิกษุนั้นก็ไปบิณฑบาตยังเรือนนั้นเป็นประจำ ทุกวันหลังจากถวายข้าวยาคูแล้ว หญิงนางนั้นก็จะพูดคุยยั่วยวนภิกษุหนุ่มนั้นเสมอ หลวงพี่นี่คุยสนุกจริงๆ นะเจ้าคะ ถ้าได้คุยกันทั้งวันก็คงดี ข้าจะคุยกับเจ้าทั้งวันได้ยังไง ข้าก็มีกิจของนักบวชเหมือนกันนะ แหม ถ้าอย่างนั้นหลวงพี่ก็สึกออกมาสิเจ้าคะ ภิกษุหนุ่มถูกยั่วยวนมากเข้าก็คิดอยากสึก จึงไปหาพระอาจารย์อุปัชฌาย์ของตนเพื่อขอสึก ฝ่ายพระอาจารย์อุปัชฌาย์เมื่อรู้ว่าศิษย์ของตนต้องการสึกเพราะถูกเล้าโลมโดยถุลกุมาริกา ก็นำศิษย์ไปเข้าเฝ้าพระศาสดา ภิกษุผู้นี้ต้องการสึกเพราะถูกเล้าโลมโดยถุลกุมาริกาพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอกระสันจริงหรือ จริงพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์มีใจให้หญิงสาวเจ้าเนื้อนางหนึ่งพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุ นางนี้เคยทำความฉิบหายให้เธอ แม้ในกาลก่อน เธออาศัยนางนี้ถึงความเสื่อมจากศีล เที่ยวซบเซาไป ต่ออาศัยบัณฑิตจึงได้ความสุข พระพุทธองค์ตรัสดังนั้นแล้ว จึงยกเรื่องราวในอดีตมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในสกุลพราหมณ์ มีสมบัติมากในแคว้นกาสี เมื่อศึกษาศิลปวิทยาจนสำเร็จแล้ว จึงสร้างครอบครัวที่กรุงพาราณสีนั้น ต่อมาภรรยาของพระโพธิสัตว์ได้ถึงแก่กรรม พระโพธิสัตว์เกิดความเบื่อหน่ายการใช้ชีวิตแบบฆราวาส จึงพาบุตรชายเข้าป่าออกบวชเป็นฤาษี ดำรงชีวิตด้วยเผือกมันและผลไม้ ชีวิตคนเรานี้ไม่เที่ยงจริงๆลูกเอ๋ย เราออกบวชแล้วไปอยู่ป่ากันเถอะ ท่านพ่อไปไหนข้าก็ขอตามไปด้วย ครั้งนั้นมีโจรชาวปัจจันตคาม เข้าปล้นชาวบ้าน พวกโจรนั้นจับคนเป็นเชลย ให้ขนข้าวของเดินทางไปสู่ชายแดน อ้าวพวกเจ้าขนของมีค่าไปให้หมด สบายจริงๆ ไม่ต้องทำมาหากินกันให้เหนื่อย อย่าเอาเงินของข้าไปเลย บ้านข้ายากจน ถ้าเจ้าเอาไปแล้วข้าจะเอาเงินที่ไหนใช้ ก็เรื่องของเจ้าน่ะสิ ข้าเป็นโจรนะ ไม่ใช่สังคมสงเคราะห์ ในกลุ่มเชลยที่พวกโจรกวาดต้อนไปนั้น มีหญิงงามนางหนึ่งซึ่งชำนาญในการล่อลวงผู้อื่น นางแสร้งทำดีคล้อยตามโจร โดยไม่ขัดขืนเพื่อหาโอกาสหลบหนี อ้าว ๆ นั่นเจ้าเป็นอะไรเดินชักช้าแบบนี้เมื่อไหร่มันจะถึง พี่โจรรูปหล่อ ข้ามีอะไรจะให้สนใจไหมจ๊ะ ไหนๆเจ้ามีอะไร แหมพี่โจร ให้ตรงนี้ไม่ได้หรอกนะ ข้าอาย เราไปที่ลับตาคนดีกว่า โชคดีจริงๆนะเรา นางล่อลวงโจรจนหลงกล เข้าป่าไปกับนางเพียงสองคน เมื่อสบโอกาสนางก็รีบหนีทันที ว่าไงน้องสาวนี่เราออกมาตั้งไกลแล้วนะ จากขบวนน่ะมีอะไรก็ที่จะให้ข้าก็ให้มาเถอะ ใจเย็นสิจ๊ะ ข้ากำลังจะเอาออกมานี่ไง นี่แน่เจ้าโจร โอ้ยรีบเผ่นดีกว่าเรา เมื่อหนีจากพวกโจรมาได้ นางก็เดินหลงทางอยู่ในป่า จนมาถึงอาสมของพระโพธิสัตว์ในเวลาเช้า นั่นอาสมนี่ คงมีใครช่วยเหลือเราได้บ้างล่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วย ขณะนั้นพระโพธิสัตว์ออกไปหาผลไม้ในป่า มีเพียงดาบสลูกชายเฝ้าอาสมอยู่ เมื่อได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ จึงรีบออกมาดู เจ้ามาจากไหน เจ้ามาจากไหนกัน มีอะไรให้ข้าช่วยหรือ ข้าถูกโจรป่าจับตัวมา เพิ่งหนีออกมาได้จ้ะ ตอนนี้ข้าเหนื่อยเหลือเกิน ขอพักที่นี่สักหน่อยนะ นักบวชรูปนี้ หน้าตาไม่เลวเลย ดีละ ข้าจะได้ใช้มารยา แล้วก็ความสวยของข้าทำให้หลงข้าให้ได้ หญิงนั้นล่อลวงดาบสหนุ่มให้ตกในอำนาจของตน แล้วก็ชักชวนให้ดาบสนั้นเข้าเมืองไปอยู่กับตน พ่อหนุ่มรูปงาม คนหนุ่มๆ อย่างเจ้ามาอยู่ป่าแบบนี้ไม่เหงาหรือ ไม่เหงาหรอก ทำไมหรือ ข้าถูกใจเจ้าเหลือเกิน ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ ไปอยู่ด้วยกันกับข้าสิ รับรองจะทำให้เจ้ามีความสุขทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ถ้าข้าไม่อยู่แล้ว ท่านพ่อจะอยู่กับใครล่ะ หรือว่าเจ้ารังเกียจข้าล่ะ น่าน้อยใจนัก เปล่าเลย ข้าไปอยู่กับเจ้าก็ได้ แต่ ขอรอบอกกับท่านพ่อก่อนนะ ดาบสหนุ่มรับคำนางแล้วก็รอพบบิดาเพื่อบอกเล่า แต่หญิงผู้มากมารยานั้นเกรงดาบสผู้พ่อจะรู้ทัน และขับไล่ตน นางจึงขอเดินทางล่วงหน้าไปก่อน แล้วให้ดาบสหนุ่มตามไปทีหลัง เออ ข้าว่า ข้าล่วงหน้าไปก่อนดีกว่า จะได้จัดการเตรียมการต้อนรับเจ้าด้วย ได้สิ ถ้าได้บอกพ่อแล้วข้าจะรีบตามเจ้าไปนะ ตั้งแต่นางผู้นั้นจากไป ดาบสหนุ่มก็เฝ้าแต่คิดถึงนางไม่ทำงานของตนเหมือนเช่นทุกวัน จนกระทั่งพระโพธิสัตว์กลับมายังอาศรม เห็นดาบสนั่งทำหน้าเศร้าอยู่ จึงเข้าไปถาม ลูกเอ๋ย ทำไม วันนี้เจ้าไม่หักฟืน ตักน้ำ ก่อไฟเหมือนเช่นทุกวันล่ะลูก แล้วนี่ทำไมมานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้ล่ะ ท่านพ่อ วันนี้ตอนที่ท่านไปหาผลไม้ มีหญิงคนหนึ่งมาชวนข้าเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยกัน ข้าอยู่รอเพื่อบอกท่านนี่แหละ ส่วนนางไปรอข้าอยู่ในเมืองแล้ว พระโพธิสัตว์รู้ดีว่าไม่อาจเหนี่ยวรั้งผู้เป็นลูกที่กำลังลุ่มหลงในตัวหญิงผู้นั้นได้ จึงอนุญาตและให้โอวาทไว้ เอาเถิดลูกพ่อ หากเจ้าต้องการไปอยู่กับนางเจ้าก็ไปเถิด ถ้างั้นข้าลาละนะท่านพ่อ ช้าก่อนลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าไปอยู่กับนางแล้ว หากวันใดนางใช้ให้เจ้าทำงานหาเลี้ยงดูนาง เมื่อนั้นเจ้าจงกลับมาหาพ่อ ดาบสหนุ่มมาอยู่กับนางผู้ล่อลวงนั้นได้ไม่นาน นางก็ให้เขาตกอยู่ในอำนาจตน และใช้งานเขาสารพัด วันนี้ข้าอยากกินเนื้อจัง เจ้าจงไปหาให้ข้ากินหน่อยนะ ได้จ้ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมซักผ้า แล้วก็เตรียมน้ำให้ข้าอาบด้วยล่ะ ได้จ้ะ แล้วพรุ่งนี้ข้าอยากกินปลา เจ้าจงไปหาให้ข้าด้วยนะ ได้จ้ะ ดาบสหนุ่มถูกใช้งานมากเข้าก็ทนไม่ไหว เมื่อนึกถึงคำของบิดาแล้ว เขาจึงหนีกลับมายังอาศรมในป่าหิมพานต์ ไม่ไหวแล้วใช้งานข้าเยี่ยงทาสแบบนี้ ท่านพ่อพูดไว้ไม่ผิดเลย ข้าหนีกลับไปอยู่กับท่านพ่อดีกว่า เมื่อกลับมาถึงอาศรมแล้ว ดาบสหนุ่มก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้เป็นบิดาฟัง พระโพธิสัตว์จึงปลอบใจดาบสผู้เป็นลูก ข้าขอโทษที่ข้าไม่เชื่อฟังท่าน ลูกเอ๋ยช่างเถิด เจ้าจงเจริญเมตตากรุณาไว้ พระโพธิสัตว์ปลอบใจดาบสผู้เป็นลูกแล้ว จึงบอกกสิณและบริกรรมให้ ไม่นานนักดาบสหนุ่มนั้นก็ได้อภิญญาและสมาบัติเจริญพรหมวิหาร แล้วไปบังเกิดในพรหมโลกพร้อมด้วยบิดา พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจจะในเวลาจบสัจจะ ภิกษุนั้นดำรงในโสดาปัตติผล แล้วทรงประชุมชาดก ถุลกุมาริกาในครั้งนั้นได้มาเป็นถุลกุมาริกาในบัดนี้ ดาบสน้อยได้มาเป็นภิกษุผู้กระสัน ส่วนดาบสผู้บิดาได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติ ในคราวต่อไปขอขอบพระคุณค่ะ